สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพามาเบิงต้นแอปเปิลนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ ต้นแอปเปิล นี่ครับ เป็นต้นแอปเปิลของแท้เลยนะครับ พี่น้องนี่ ลุงจักซื้อหน่วยมาจากตลาดหน่วยละ10 บาทนี่แหละครับ แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ นี่เพาะได้แล้วก็เอามาปลูกนะครับ ปลูกทิมๆไว้ครับพี่น้องนี่ อยู่ข้างๆบ้านนะครับ ปลูกไว้ข้างๆบ้านก็หดน้ำตามปกตินะครับหดน้ำตามปกติ บ่ได้ดูแลอีหยังเพิ่นมากมายนะครับ นี่ตอนนี้ก็ผ่านมา3 ปีแล้วครับ เข้าสู่ปีที่4นี่ครับปลูกไว้เบิ้งครับพี่น้องนี่ ถ้าเพิ่นติดหน่วย ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปนะครับ ก็ด้วยความที่อยากรู้ว่าต้นเพิ่นเป็นยังไงนะครับ เพราะเฮาก็บ่เคยเห็นต้นแอปเปิล เคยกินแต่หน่วยเพิ่นนะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นก็รอดมาได้ ผ่านแล้งมา3แล้งแล้วครับพี่น้อง สำหรับต้นแอปเปิลหม่องนี้ เดิมที่เพิ่นก็มีอยู่4ต้น แต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่3ต้นนะครับ นี่ต้นแอปเปิลนี่ก็ เพิ่นก็สิแตกกิ่งแขนงขึ้นมาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเป็นต้นใหญ่บ่นะครับ นี่แขนงที่เพิ่นเหี่ยวแห้งไปนะครับก็ บ่รอดครับนี่ เพิ่นก็แตกใหม่ขึ้นมาอีกเป็นหลายๆแขนง นี่ครับ แอปเปิลพันธุ์หยังก็บ่ฮู้ดอกครับ พี่น้องนี่ก็ซื้อหน่วยเพิ่นมา น่หลังจากกินเม็ดเพิ่นแล้วก็เอามาเพาะไว้นะครับ นี่เพาะก็ลงดินเลย นี่ เพิ่นก็แตกแขนง หน้าฝนเข้ามาแล้วนี่ เฮาก็สิเห็นว่าเพิ่นก็ มีความเขียวขึ้นมานะครับ แต่ว่ากิ่งก้านที่เพิ่นแห้งไปก็มีนะครับ นี่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องนี่ก็ลองปลูกเบิง ปลูกไว้เบิงต้นนะครับ เพราะว่าลุงจักรก็บ่เคยเห็นต้นเพิ่นจักเทื่อ เคยกินแต่หน่วย <laughs> นี่ครับ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับ ต้นแอปเปิลที่ทดลองปลูก นี่ปลูกไว้ชมครับพี่น้อง นี่คิดหยังบ่มีหยังก็ คิดว่าต้นแอปเปิลนี่น่าสิปลูกได้นะครับก็เลย เพาะเม็ดแล้วก็เอามาปลูกลองเบิง ก็ขึ้นนะครับ พี่น้องนี่ ถ้าเฮาดูแลดีๆนะครับ เฮาดูแลดีๆก็สิได้ กินหน่วยอยู่เด้ครับนี่เพราะว่า ปีที่แล้วนี่ออกดอกเทื่อนึงแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ติดหน่วยดอกก็หล่นหมดนะครับสำหรับ ต้นแอปเปิลอยู่หม่องนี้ นี่ครับลุงจักรก็ปลูกไว้ ตอนนี้ก็เหลืออยู่3ต้น นะครับ แต่ว่าฝั่งหัวอีกทางหนึ่งผลมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิงนะครับ นี่ครับพี่น้อง พามาเบิงอีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับต้นแอปเปิล ต้นนี้ก็ปลูกมาได้2 ปีแล้วนะครับนี่ ลักษณะของต้นเพิ่นนี่เพิ่นก็สิแตกแขนงขึ้นคือกันครับนี่ แตกแขนงขึ้นแต่โคนเลย นะครับ นี่แล้วก็พอสูงๆจักหน้อยเพิ่นก็สิ เหี่ยวแห้งไปนะครับ เพิ่นก็สิแตกกิ่งขึ้นอีก นี่ครับก็สิเป็นแบบนี้ ก็บ่แน่ใจว่าเป็นต้นแอปเปิล ทั่วๆไปสิเป็นแบบนี้บ่นะครับ นี่ ก็พี่น้องผู้ใดบ่ทันเห็นก็ ลองปลูกเบิ่งเด้อครับนี่ สำหรับต้นแอปเปิลนะครับ มื้อนี้ลุงจักก็นำมาฝากนะครับ นี่ครับ ส่วนสิติดหน่วยบ่ติดหน่วยจังได ก็จังรอชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ